ความเชื่อผิดๆในการหาคู่มีอะไรบ้างคะ
ความเชื่อผิดๆในการหาคู่มีกันหลายข้อเลยค่ะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ยคนมักจะคิดกันว่าจะต้องรวยก่อนฐานะดีก่อนถึงจะมีคู่ จริงๆไม่ใช่เลย คนส่วนใหญ่หาคู่ที่แค่การงานมั่นคง ดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่จ่ายฟุ่มเฟือยเท่านั้นเลย
นิสัยแบบไหนทำให้หาคู่ยากคะ
นิสัยที่ทำให้หาคู่ยากก็มีหลายอันด้วยกัน พี่ขอยกขึ้นมาหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่นปิดใจตัวเอง ด่วนตัดสินคน เพิ่งทำความรู้จักเขาได้แค่วันสองวันก็ตัดสินไปแล้วว่าเฮ้ยเขาคงเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ มองแต่หาข้อเสียของเขาอยู่ตลอดเวลา
ทำไมบางคนถึงหาแฟนเองไม่เจอคะ
การหาคู่แล้วหาแฟนเจอหรือไม่เจอเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยด้วยกัน ข้อหนึ่งก็อย่างเช่น มีแฟนเลิกกับแฟนเก่า คอยแต่เปรียบเทียบแฟนเก่ากับคนหาใหม่อยู่ตลอดเวลา มันต้องรวยกว่า ต้องสวยกว่า ต้องสูงกว่า ต้องโปรไฟล์ดีกว่า ต้องดูแล take care สายเปย์กว่า หาให้ตายเมื่อไหร่จะเจอ และถ้าอยากมีคู่ให้ Bangkok Matching มือขวาพระแม่ช่วยนะคะ